สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะขอใช้ชื่อว่าวิธีสอนที่ดี คือวิธีที่ครูสอนได้เนี่ย กำหนดฟังก์ชันสองสูตรในรูปแบบกราฟนะฟังก์ชัน f ฟังก์ชัน g เดี๋ยวจะมีการอ้างใช้คุณสมบัติต่างๆของ นะลิมิตของฟังก์ชันมาช่วยในการทำโจทย์ อ่ะไปดูข้อสอบจริงกันเนี่ย ข้อสอบจริงข้อที่ยี่สิบสี่นะ กำหนดกราฟของฟังก์ชัน f รูปนี้นะนี่ f ตัวนี้ จากจุดนี้มาถึงนี่ไม่รวมนะแล้วก็ ข้ามมาที่นี่นะ ข้อตกลงในชั้นเรียนก็คือนะ จุดสีดำก็อยู่ในโดเมนนะนิยามค่าฟังก์ชันนะจุดสีขาวก็ไม่รวมนะ จากตำแหน่งนี้มาที่นี่เป็นเส้นตรงนะจากตำแหน่งนี้มาที่นี่เป็นเส้นตรง ยกเว้นนะ ก็แปลว่า f ลบสอง มีค่าเป็นลบหนึ่ง f ลบหนึ่ง ไม่นิยาม f หนึ่ง มีค่าเป็นหนึ่ง f สอง มีค่าเป็นสองนะ นอกนั้นก็นะเป็นเส้นตรงนะหาสมการเส้นตรงได้ ฟังก์ชัน g นะนิยามแบบนี้ g ลบสองมีค่าเป็นหนึ่ง g ลบหนึ่งมีค่าเป็นศูนย์เนี่ย g หนึ่ง มีค่าเป็นหนึ่ง g สอง มีค่าเป็นลบสาม ส่วนอื่นๆก็อยู่บนเส้นตรงนี้นะ จากกราฟของฟังก์ชันก็แปลว่าฟังก์ชันนี้นิยามโดยใช้กราฟรูปนี้นะ โดเมนนะ อะไรบ้างเว้นอะไรบ้างอย่างเช่นนะโดเมนจากช่วงปิด ลบสองถึงปิดสี่ นะ ยกเว้นลบหนึ่งไม่มี โดเมนของฟังก์ชัน g นะ ปิด ลบสองปิดที่สี่ นะลบหนึ่งมีไหมนะลบหนึ่งอยู่ในโดเมนฟังก์ชัน หนึ่งอยู่ในโดเมนฟังก์ชันไหมอยู่ นะสองอยู่ในโดเมนของ g ไหมอยู่ นะ จะเห็นว่าเห็นไหมใช้ทฤษฎี นะเต็มที่เลยนะจากกราฟนะต้องมองเห็นโดเมนฟังก์ชันด้วย ถ้าอยากเห็นสูตรฟังก์ชันก็ต้องใช้ความรู้สมการเส้นตรงว่า นะเส้นตรงออกจากจุด ลบสองลบหนึ่งมาที่นี่นะสมการเส้นตรงมีสูตรเป็นอะไรเนี่ย อันนี้แหละก็คือตัวอย่างที่เห็นตรงหน้าเนี่ยวิธีสอนที่ดีคือวิธีที่ครูสอนได้เนี่ย จะสอนนะสมการเส้นตรงเพิ่มเติมด้วยก็ได้นะ จะนะเขียนฟังก์ชัน f ในรูปแบบของฟังก์ชันนิยามเป็นช่วงก็ได้ ก็เลือกสอนได้ตามความเหมาะสมนะอาจจะสอนได้มากกว่านะสิ่งที่จะอธิบายในคลิปนี้ด้วยซ้ำไปนะ การเปลี่ยนจากกราฟไปเป็นฟังก์ชันนิยามเป็นช่วงก็ได้นะ หรือจะเอาสองภาพนี้มาผสมกันนะเป็นกราฟของ f คูณ g นะหรือเป็น ฟังก์ชัน f คูณ g เนี่ยฟังก์ชัน f บวก g ก็ได้นะ เพราะในคลิปนี้ก็เอาเท่าที่นะถูกถามนะ ให้พิจารณาข้อความข้อกอ ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งของ f(x) คูณ gx มีค่าเป็นหนึ่งถูกหรือผิด ข้อข้อขอเนี่ยลิมิต x เข้าใกล้ลบหนึ่ง f(x) บวก gx เท่ากับศูนย์ถูกหรือผิด ข้อคอเนี่ยฟังก์ชัน f บวก g เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงเปิดสองปิดสี่ถูกหรือผิด นะมีคำถามย่อยอยู่สามคำถามเนี่ยเพราะโจทย์ข้อนี้เนี่ยนะกำหนด ฟังก์ชัน f g ในรูปแบบกราฟ และมีคำถามย่อยอยู่สามคำถามเนี่ย ให้ไปสรุปคำตอบให้ได้ว่านะ ตัวเลือกห้าข้อนี้นะข้อใดถูกต้อง อ่ะเดี๋ยวเราทำก็จะมาสรุปตัวนี้กันนะกอถูกข้อเดียวขอถูกข้อเดียวขอถูกข้อเดียวกอและขอถูกต้อง ขอและคอถูกต้องเท่านั้นเนี่ย เวลาสอบจริงนะ ถ้าเราได้ข้อใดข้อหนึ่งแล้วนะแนะนำมาขีดตัวเลือกทิ้งก่อน เนี่ยจะได้ไม่สับสนภายหลังนะ คือถ้าทดเลขแล้วพบว่ากอไก่ผิด ขีดทิ้งไปก่อนไม่งั้นเดี๋ยวกลับมาก็งงอีกว่าจะเลือกตัวเลือกไหนนะ มันพบหนึ่งข้อถูกหรือผิดให้ไปขีดตัวเลือกทิ้งไปก่อนนะ ทฤษฎีบทนะ อันนี้พูดในแง่ของการเรียนการสอนนะ ถ้าคิดเลขเร็วทดเลขเร็วอีกเรื่องหนึ่งนะ เราเอาตัวอย่างข้อสอบมาสอนนักเรียนนะนั่นก็มีโอกาสได้อ้างทฤษฎีบทต่างๆนะ นักเรียนอาจจะใช้ในใจทันทีทันใดแต่เราจะชี้เห็นว่ามีการอ้างใช้ตรงไหนบ้างนะ ถ้าลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a มีค่าเป็น L และลิมิต gx เมื่อ x เข้าใกล้ a มีค่าเป็น m นะถ้าลิมิตสองตัวนี้มีค่า นะลิมิตผลบวกเท่ากับผลบวกของลิมิตผลต่างก็เหมือนกันนะลิมิตผลคูณก็เป็นผลคูณของลิมิต นะ ข้อสามข้อสี่ได้ใช้แน่นอนนะ สอง สาม สี่ได้ใช้แน่นอนตรงไปตรงมานะแต่ข้อหนึ่งนะ มีโอกาสได้ใช้ทางอ้อมนะเดี๋ยวไปดูตอนวิธีทำกัน นะ นะส่วนข้อหกนะ ลิมิต x กำลังสองนะบางทีก็คิดเลขเร็วก็เลยข้ามขั้นตอนนี้ไปจริงๆข้อหกก็ได้ใช้นะเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสได้อ้างนะว่าเรามีคุณสมบัติต่างๆข้อหนึ่งถึงข้อหกนะถ้าเป็นการสอนแบบละเอียดก็ชี้เห็นเลยว่าอ้างข้อสองนะอ้างข้อสี่นะอ้างข้อหก ในแง่ของการเรียนการสอนนะแต่ถ้าสอบจริงคิดเลขเร็วก็ ข้ามเหตุผลพวกนี้ไป ตัวนี้นะคัดลอกมาจากหนังสือเรียนทั้งนั้นแหละนะ มาจากคู่มือครูรายวิชานะเพิ่มเติมคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกเล่มที่หนึ่งหน้าแปดสิบแปด เดี๋ยวจะมีการอ้างใช้นะ พหุนามเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องนะ ลิมิตนะข้อเก้านี่ได้อ้างใช้แน่นอนเห็นไหมมีโอกาสได้นะยกตัวอย่างเอาข้อสอบจริงนักเรียนจะได้สนใจว่าข้อเก้ามีการอ้างใช้แน่นอน ลิมิตด้านซ้ายด้านขวาเท่ากันและเท่ากับ L นะ หมายถึงลิมิตทั้งคู่มีค่านะและมีค่าเท่ากัน จะได้ว่าลิมิต x เข้าใกล้ a มีค่าเป็น L ด้วย นะเดี๋ยวจะได้อ้างใช้ ฟังก์ชัน f นะ f ตัวนี้กำกับเห็นไม่ค่อยชัดเนี่ยแยกให้เห็นนะนี่ฟังก์ชัน f นี่ฟังก์ชัน g เนี่ย ลิมิตนะ x เข้าใกล้หนึ่งด้านบวก เราก็ดูจากภาพ เข้าใกล้หนึ่งด้านบวกเข้าใกล้สี่เห็นไหม x เข้าใกล้หนึ่งด้านลบ f(x เข้าใกล้สี่เหมือนกันนะลิมิตด้านซ้ายด้านขวาเท่ากันก็แปลว่าลิมิต x เข้าใกล้หนึ่งของ f(x เท่ากับสี่ มาดู g บ้างเนี่ยเข้าใกล้หนึ่งนะด้านน้อยกว่าลิมิตเป็นสอง ด้านมากกว่าลิมิตเป็นสอง ลิมิตตัวนี้มีค่าเป็นสี่ลิมิตตัวนี้มีค่าเป็นสองอ้างทฤษฎีแล้วนะ ลิมิตผลคูณเท่ากับผลคูณของลิมิตออกมาเป็นแปดไม่เท่ากับหนึ่ง นะ ข้อความก ผิดนะอย่าลืมนะพอพบว่าข้อความกผิดแนะนำนักเรียนเลย ไปขีดตัวเลือกห้าข้อนั้นทิ้งไปก่อนนะเพราะว่าถ้าเราไม่ขีดทันทีทันใดเดี๋ยวกลับมาก็ต้องมาดูอีกกผิดเกิดอะไรขึ้นนะ พบว่าข้อความกผิดนะตัวเลือกห้าข้อไปขีดทิ้งไปก่อนตัดตัวเลือกทิ้งไปก่อน นะ เวลาสรุปคำตอบจะได้เร็วขึ้น ถัดไปนะทบทวนฟังก์ชันต่อเนื่องนะอันนี้ก็ได้โอกาสที่จะสอนนักเรียนอีกแล้วนะพหุนามเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องนะฟังก์ชันต่อเนื่องบวกกันเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องนะ อันนี้ต่อเนื่องที่จุดนะ เดี๋ยวเราก็จะอ้างนะคุณสมบัติพวกนี้นะในการทำ ข้อความ ที่สามนะข้อคอ ต่อเนื่องบนช่วงนะ ต่อเนื่องบนช่วงเปิดช่วงปิดนะ การเรียนการสอนนะถ้าเราจะสรุปว่าต่อเนื่องบนช่วงเปิดนะก็สรุปได้ง่ายนะพหุนามต่อเนื่องทุกที่แต่ถ้านะปิดทั้งสองด้านนะเนื้อหาทางทฤษฎีก็ต้องดูลิมิตทางด้านนะ A ด้านบวก B ด้านลบนะ เพราะฉะนั้นโจทย์เขาถามว่านะฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงเปิด นะลบสองปิดสี่หรือไม่นะถ้าเหตุผลทางทฤษฎีจริงๆจะต้องใช้ ข้อสามอันนี้นะ สอบจริงนะ ลืมไปแล้วล่ะข้อสามพูดยังไงนะอาจจะดูจากกราฟเลยนะแต่ในแง่ของการเรียนการสอนนะเราเอาข้อสอบจริงมาให้นักเรียนเห็นแล้วก็ชี้เห็นประโยชน์ของนะ คุณสมบัติทฤษฎีกันนิดหนึ่ง ฟังก์ชัน f ตัวเดิมนะฟังก์ชัน g ตัวเดิมนะ ถ้านักเรียนทำแล้วสรุปข้อความได้เร็วก็ นะโชคดีนะคิดเลขเร็วได้คำตอบถูกต้อง แต่ในแง่การเรียนการสอนนะ ถ้ามองว่าฟังก์ชันต่อเนื่องก็ได้นะมองจากกราฟ แต่ตอนนี้นะขอมองเป็นสูตรฟังก์ชันเลย บนช่วงนะ เปิดสองปิดที่สี่ นี่นะเปิดสองปิดที่สี่เราก็มองในความหมายของสมการเส้นตรงที่ผ่านจุด สี่ หนึ่งเนี่ย สอง สาม หรือนะผ่านจุดนี้ก็ได้ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เพราะว่าถือว่าเป็นเส้นตรงเดียวกัน นะ จุดนี้นะ นำมาช่วยในการหาสูตรฟังก์ชัน f ก่อนนะแต่เดี๋ยวพอ เอฟ สอง เป็นสองก็ทิ้งจุดนี้ไปให้เป็นวงกลมสีขาว เพราะฉะนั้นเส้นตรงจะผ่านจุด สี่ หนึ่ง ผ่านจุด สอง สาม หรือผ่านจุด หนึ่ง สี่ ก็อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันพอหาสูตรสมการเส้นตรงได้แล้วก็ไปลบ ให้กลายเป็นจุดโปร่งซะนะ นั้นสมการตัวนี้นะสมการตัวนี้ก็มาจากสมการเส้นตรงผ่านจุด สี่ หนึ่ง และ หนึ่ง สี่ นะก็ได้สูตรว่า y เท่ากับห้าลบ x นะ fx นะบนช่วง สอง ปิดที่สี่เห็นไหม ขอบนี้ไม่เอาละ เป็นพหุนามเป็นโพลิโนเมียลก็อ้างเลย โพลิโนเมียลต่อเนื่องบนช่วงเปิดสองปิดที่สี่ สำหรับฟังก์ชัน g นะ สองนะ ยืมจุดนี้มาก่อนนะ ลบหนึ่งนะ มาช่วยในการหาสมการเส้นตรงนะ แล้วเราก็มองสมการเส้นตรงผ่านจุดสี่ สามกับ สอง ลบหนึ่งนะนำมาช่วยในการหาสูตรสมการเส้นตรงอันนี้ y ลบสามหารด้วย x ลบสี่ลบหนึ่งลบสามหารด้วยสองลบสี่ นะ ได้สูตรแล้ว y เท่ากับลบห้าลบ สอง x แต่นิยามสูตร g บนช่วงเปิดสองปิดที่สี่ นะก็ใช้สูตรนี้นะกลายเป็นจุดโปร่งแล้วเห็นไหม บนช่วงนี้ g เป็นพหุนาม g เป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง ฟังก์ชันต่อเนื่อง g ก็ต่อเนื่อง f ก็ต่อเนื่องโดเมนตัวเดียวกันบวกกันก็เป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง นะสามารถอ้างทฤษฎีที่เขียนไว้ในหนังสือได้ fx บวก gx เนี่ยมีสูตรเป็นลบ สาม เอ็กซ์ เนี่ย ส่วนนี้แหละนะที่บอกว่านี่ไง เป็น polynomial ละเนี่ย พหุนามเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องเพราะฉะนั้น f บวก g ต่อเนื่องบนช่วงเปิดสองปิดสี่ ข้อความคอถูกต้องเนี่ย กอผิดคอถูกต้องนะเกือบจะได้คำตอบแล้วนะ ตัวเลือกมีห้าข้อขีดทิ้งไปได้หลายข้อแล้วนะ แนะนำนะ พอได้ข้อความหนึ่งผิดกอผิดก็ไปขีดตัวเลือกทิ้ง นะข้อความคอถูกต้องก็ไปขีดตัวเลือกทิ้งนะตัดตัวเลือกที่ไม่ต้องการทิ้งไป นะอย่าเก็บไว้แล้วไปสรุปทีหลังเดี๋ยวจะงงอีกนะ สอบจริงก็ นะค่อยๆขีดตัวเลือกทิ้งไปทีละข้อทีละข้อตัดตัวเลือกที่ไม่ต้องการทิ้งไป ต่อไปเรามาดูกันว่าข้อความขอถูกหรือผิดนะ จากกราฟของฟังก์ชัน f นะ x เข้าใกล้ลบหนึ่งนะทางด้าน ลบ นะลิมิตมีค่าเป็นศูนย์ เข้าใกล้ลบหนึ่งทางด้านบวกลิมิตมีค่าเป็นสองก็แปลว่า นะลิมิตด้านซ้ายด้านขวาไม่เท่ากัน นะเพราะฉะนั้นนะลิมิต f(x เมื่อ x เข้าใกล้ลบหนึ่ง ไม่มีค่า ฟังก์ชัน g นะ เข้าใกล้ลบหนึ่งนะทางด้านน้อยนะ เป็นศูนย์นะ ทางด้านมากเป็นลบสองลิมิตด้านซ้ายด้านขวาไม่เท่ากัน เพราะลิมิต x เข้าใกล้ลบหนึ่งของ gx ก็ไม่มีค่า ขณะนี้เราได้ว่าลิมิต f(x เมื่อ x เข้าใกล้ลบหนึ่งไม่มีค่าลิมิตของ gx เมื่อ x เข้าใกล้ลบหนึ่งไม่มีค่านะ ถ้าสรุปแบบนี้นะ ถือว่า ผิด นะ เพราะว่านะ ถ้าแยกคิดนะไม่มีค่านะแต่มาคิดพร้อมกันในแง่ของสูตรฟังก์ชัน ลิมิตอาจจะมีค่าก็ได้นะสำหรับตัวอย่างนี้นะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนักเรียนจะต้องแม่นยำกติกานะ ลิมิต f(x) x เข้าใกล้ลบหนึ่งไม่มีค่าลิมิต gx เมื่อ x เข้าใกล้ลบหนึ่งไม่มีค่านะ แต่ถ้านะจับบวกกันแล้วหาลิมิต อาจจะมีค่าก็ได้ อ่ะมาคำฟังคำอธิบายเพิ่มเติมกันนะ ฟังก์ชัน f นะ ในช่วงนะลบสองถึงลบหนึ่ง นะเข้าใกล้ลบหนึ่งทางด้าน น้อยกว่านั่นเองนะเราก็หาสมการเส้นตรงอันนี้นะ ผ่านจุดนะ ลบสองลบหนึ่งนะลบหนึ่งศูนย์นะ ก็ใช้สูตรความชันแหละนะสูตรความชันนะ ได้สมการเส้นตรงละ y เท่ากับ x บวกหนึ่ง เห็นไหมตัวอย่างนี้ก็ได้สอนเลขาคณิตวิเคราะห์ไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นบนช่วงนะ ลบหนึ่งถึงศูนย์อีกท่อนหนึ่งนะ ก็ใช้สูตรเดียวกันนะนะสูตรความชันนะ y ลบสี่หารด้วย x ลบหนึ่ง สองลบสี่หารด้วยลบหนึ่งลบหนึ่ง นะได้ y เท่ากับ x บวกสามนะก็แปลว่า นะ x บนช่วงลบสองถึงลบหนึ่งสูตรคือ x บวกหนึ่ง บนช่วง ลบหนึ่งถึงศูนย์สูตรของ f(x) คือ x บวกสาม มาดูฟังก์ชัน g บ้างนะ ในช่วงลบสองถึงลบหนึ่งเส้นตรงเส้นนี้นะ นะ ใช้ความชันนี่ก็ความชันนะเลขาคณิตวิเคราะห์ ได้สูตรสมการเส้นตรงคือ y เท่ากับลบ x ลบหนึ่ง ในท่อนถัดไปนะ ลบ หนึ่งถึงศูนย์อาจเฉพาะตรงบริเวณนี้ก็พอนะ y ลบศูนย์หารด้วย x ลบศูนย์เท่ากับลบสองลบศูนย์ ลบหนึ่งลบศูนย์นะก็คือ y เท่ากับ สอง x นั่นแหละ เพราะฉะนั้น gx เนี่ยมีค่าเป็นลบ x ลบหนึ่งบนช่วง ลบสองถึงลบหนึ่งมีค่าเป็น สอง x บนช่วง ลบหนึ่งถึงศูนย์ เห็นไหมเราแปลจากกราฟมาเป็นฟังก์ชันนิยามเป็นช่วงแต่เอาเฉพาะท่อนที่ต้องการ เห็นไหมตัวอย่างเดียวนั้นนะมีประโยชน์ในการเรียนการสอนหลายวิชาอย่างน้อยก็เลขาคณิตวิเคราะห์ไงทบทวนเรื่องความชันได้ จับฟังก์ชัน f กับ g บวกกันนะ บนช่วงลบสองถึงลบหนึ่ง สองตัวนี้บวกกันกลายเป็นศูนย์ บนช่วงลบหนึ่งถึงศูนย์ สองสูตรนี้บวกกันกลายเป็น สาม x บวกสาม เพราะฉะนั้นนะลิมิต x เข้าใกล้ลบหนึ่งทางด้านลบ ค่าฟังก์ชันออกมาเป็นศูนย์ใช้สูตร เข้าใกล้ลบหนึ่งด้านบวกพอใช้สูตรนี้นะลิมิตก็ออกมาเป็นศูนย์ด้วย ได้อ่านทฤษฎีกันอีกแล้วนะลิมิตด้านซ้ายด้านขวามีค่าเท่ากันเพราะฉะนั้นลิมิตมีค่า งั้นข้อความขอไข่นะถือว่าถูกต้องนะ f(x) บวก gx นะลิมิตไม่เข้าใกล้ลบหนึ่ง มีค่าเป็นศูนย์ นะครบทั้งสามข้อความแล้วนะกอผิด ขอถูกต้องขอถูกต้องนะและระหว่างทางที่เราตัดตัวเลือกไปเรื่อยๆนั่นนะพอพบว่า ข้อขอถูกต้องก็จะสรุปคำตอบได้ทันทีนะแต่ถ้าเราเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนั่นน่ะแล้วไปสรุปคำตอบอีกทีอ่าแล้วเดี๋ยวอาจจะงงนะมาให้คำแนะนำไว้ว่า ตรวจสอบกอผิดไปขีดตัวเลือกทิ้งเลยที่ตัวเลือกที่ผิดที่ไม่ต้องการทิ้งไป คอควายถูกต้องก็ไปขีดตัวเลือกที่ไม่ต้องการทิ้งไป พอตรวจสอบ ขอไข่ถูกต้องจะได้คำตอบเร็วขึ้น ในหน้าที่ผ่านมานะเราได้สอนเกี่ยวกับเลขาคณิตวิเคราะห์นะเอาประโยชน์จากข้อสอบนั่นแหละนะมาทบทวนเลขาคณิตวิเคราะห์กันว่า มีกราฟตรงหน้านะจะเปลี่ยนกราฟเป็นฟังก์ชันนิยามเป็นช่วงทำยังไงนะ ในการสอบจริงนะ ใช้เหตุผลนะ ว่า x เข้าใกล้ลบหนึ่งทางด้าน น้อยกว่า fx เป็นศูนย์เข้าใกล้ลบหนึ่ง ทางด้านน้อยกว่า gx เป็นศูนย์นะ เพราะฉะนั้นนะลิมิตไปเข้าใกล้ลบหนึ่งทางด้านน้อยกว่า fx บวก gx ก็เลยมีค่าเป็นศูนย์ นี่ความหมายคือลิมิตเข้าใกล้ลบหนึ่งทางด้านน้อยกว่ามีค่าเป็นศูนย์จากกราฟเลยนะจากภาพนี้เลย เข้าใกล้ลบหนึ่งทางด้านมากกว่า fx เป็นสอง ลิมิตของ gx ไม่เข้าใกล้ลบหนึ่งทางด้านมากกว่าเป็นลบสองพอจับบวกกันก็ออกมาเป็นศูนย์ ก็อ้างทฤษฎีลิมิตได้เลยนะ เวลาสอบจริงก็แนะนำนักเรียนเลยดูจากกราฟและใช้เหตุผลแบบนี้นะ ไม่ต้องไปหาสูตรฟังก์ชันนะแต่การหาสูตรฟังก์ชันในหน้าที่ผ่านมานั้นนะ เพิ่มความมั่นใจให้กับนักเรียนนะ เพิ่มความมั่นใจให้กับนักเรียนว่า นะถ้ามีกราฟเป็นเส้นๆแบบนี้นะ จะหาสูตรนิยามเป็นช่วงทำยังไง จะหาสูตรฟังก์ชันนิยามเป็นช่วงได้แล้วก็สามารถนำประโยชน์มาช่วยในการหาลิมิตได้นะ เพราะในข้อนี้เนี่ยนะถ้าใช้เหตุผลแบบนี้เราก็สรุปได้ว่าลิมิตของ fx บวก gx เมื่อเข้าใกล้ลบหนึ่งมีค่าเป็นศูนย์ด้วย เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้นะแนะนำว่านะ พบข้อความกในเมื่อกี้เราทำข้อความกว่าผิด นะพอข้อความกผิดก็เอาดินสอขีดทิ้งเลย ตัวเลือกที่หนึ่งขีดทิ้งแล้วนะตัวเลือกสี่ขีดทิ้งแล้วเหลือสามตัวเลือกอย่าไปรอนะว่าสามข้อความแล้วกลับมาพิจารณาเดี๋ยวจะงงนะ เอาละนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างข้อสอบนะข้อสอบจริงเลยล่ะนะแต่นำมาใช้ประโยชน์ในแง่ของการเรียนการสอนเนี่ยจะทบทวนเลขาคณิตวิเคราะห์ก็ได้ นะจะสอนเน้นเรื่อง ทฤษฎีลิมิตคุณสมบัติของลิมิตก็ได้นะ เอาละพบกับสาระน่ารู้แบบนี้ได้ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ